ฮือฮามากขอบอกเลยฮือฮาลูกค้าตกใจมากเลยลูกค้าส่งข้อความมาถามสวย ถูกใจมากขอบคุณมากค่ะพี่ขาวทำ
เอ็มมาจะเป็นใจลงอ่ะเอ็มมาจะทำ
นี่ไม้ที่สองแล้วนะคะ ไม้แรกหนูเอว้าวมากอร่อยมาก ดีไหมแม่ขายได้ไหมอันนี้
Oui, beaucoup.
บุกู้เลยเหรอแน่นะ
Oui. Si euh, maman jamais fait, maman doit couper pour que les personnes goûtent.
อ่าเว้ยเซเว่ยเซเว่ยโอเคเดี๋ยวแม่จะทำตามโนเอนะครับ ขอบคุณครับที่แนะนำครับลูก
เอาสวยๆใหญ่ๆ
เอาสวยๆใหญ่ๆเลยใหญ่ยังอันเนี้ย
อืมวิ เอ็มมาชิมก่อนอร่อยไหม
อ่ะชิมดู
อืมอร่อย
โอ้ อร่อยตาเหล่เลยลูกโอเคอร่อย นี่ดูแป๊บเดียว จ้วงกันจวบจับจวบจับ และอันนี้ไม่มีใครแตะเลยนะทั้งๆที่ปรุงเหมือนกันแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมสีเนี่ยมันทำให้ว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันน่ากินกว่า สีธรรมชาติ เออดูสิ
อืมอร่อย
ตอนนี้เราหั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะจะเป็นเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะ Sirin ลองทำไก่ย่างดูว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้ไก่ย่างบ้านเรามันก็จะมีไก่ย่างโบราณแบบสีแดงๆนะคะ แล้วก็ไก่ย่างแบบที่เขาไม่ใส่สี ลองทำดูก่อนว่าอย่างไหนมันจะ work นะ แล้วการใส่สีเนี่ยมัน Sirin คิดว่ามันแปลกดีสำหรับคนที่นี่อ่ะแต่เราก็ไม่รู้ผลตอบรับอ่ะเขาจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ลองขายดู แต่ก่อนไปขาย Sirin ก็ทำให้ลูกๆกินดูก่อน ก็อย่างที่เห็นเลย เด็กๆก็กินแต่สีแดง <laughs> อ่ะตอนนี้ Sirin เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาหมักไก่กันเลยนะจ๊ะ สรุป Sirin เลือกขายไก่แดงก่อน เออก็เป็นสะโพกไก่นะคะที่ Sirin หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำตาลปี๊บ เม็ดผักชีบด ผงยี่หร่านะคะ น้ำมันกระเทียมเจียว พริกไทย ซีอิ้วขาว น้ำมันหอย แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารแบบผงแบบน้ำ Sirin ไม่มี Sirin มีแบบเจลนะคะ เป็นเจลที่ใช้ทำขนมเค้กอะ Sirin มีเยอะ Sirin ก็เอาตัวนี้มาใช้นะคะ Sirin เลือกใช้สีแดงสดกับสีเหลืองเอามาผสมกันเพื่อให้มันมีสีออกติดส้มนิดๆนะคะ มันจะได้ดูนวลๆน่ากินนะ ถ้าเกิดว่าแดงแปรดไปเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกค้าตกใจ <laughs> Sirin จะใส่สีนิดหน่อยนะคะ ไม่ไม่ใส่เยอะ Sirin ไม่ได้ตวงให้นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าไก่นี่มันกี่โลอ่ะ อ่ะก็ใส่น้ำตาลไป ค่อยๆปรุงไปก็ได้นะคะ Sirin ใส่นิดเดียวก่อน น้ำกระเทียมเจียว ถ้าเพื่อนๆมีกระเทียมสดก็จะใส่กระเทียมสดก็ได้นะ แต่ Sirin เอากระเทียมสดมาเจียวไว้หมดแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมเจียวแทนนะคะ น่าจะหอมกว่ากระเทียมสดด้วยมั้งเนี่ย ยี่หร่าบดใส่นิดหน่อย ให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศ หอมๆนิดๆขึ้นจมูก เม็ดผักชีบดค่ะ อันนี้ใส่เยอะได้ ถ้าบ้านเราเขาจะใส่สามเกลอเนาะ Sirin ไม่มีสามเกลอก็อันนี้แทนนะคะ พริกไทยค่ะ ไก่ย่างแดงเนี่ย Sirin ลงเพจไปแล้วนะ ฮือฮามากขอบอกเลยฮือฮาลูกค้าตกใจมากเลยลูกค้าส่งข้อความมาถามเผ็ดไหม แล้วทำไมมันถึงเป็นสีแดงอ่ะใส่น้ำมันหอย นั่นน่ะสิทำไมไก่ย่างแดงบ้านเราถึงเป็นสีแดง อ่ะเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วก่อน แล้วก็ใส่สีนะคะ Sirin ยังไม่รู้เลยว่าทำไมไก่ย่างแดงบ้านเราถึงเป็นสีแดงจนกระทั่งลูกค้าถามเนี่ยเมื่อคืน Sirin ก็เลยไปหามา ไว้ใส่นิดนึงก่อนใส่นิดนึงก่อน ใส่ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง แล้วก็สีเหลืองนิดหน่อย คือสมัยก่อนนะคนไทยเวลาเขาหมักไก่หมักอะไรเขาก็จะใส่เครื่องเทศเนาะใส่สมุนไพรเยอะแยะมากมายเลย บังเอิญไอ้ไก่แดงเนี่ยเขาก็ไปหมักกับมะเขือเทศ เพื่อให้สีเป็นสีแดงเหมือนอารมณ์ประมาณหมักใส่ซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่ใส่แล้วมะเขือเทศใส่สีเนี่ยแหละง่ายดี อะไรประมาณนี้นะคะ ไปอ่านมาอีกทีเนาะ แล้วการใส่สีแดงเนี่ยมันก็น่ากินจริงๆอ่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อต้นคลิปอ่ะ สีแดงเนี่ยค่ะมันเป็นสีที่กระตุ้นความอยากอาหาร เขาก็เลยนิยมใส่สีแดงกันนะคะ ถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงหรือใครรู้จริงอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอก Sirin ได้นะคะ Sirin จะได้เอาไปบอกลูกค้าต่อ สีผสมอาหารเราก็ใส่ได้ในอาหารคาวหลายอย่างนะ หมูแดงเราก็ใส่สี เย็นตาโฟก็ใส่สี Sirin จะเอาแบบสีแดงพอหอมปากหอมคอพอนะคะ ไม่เอาแดงเถือกนะ ตอนที่ทดลองทำอ่ะแดงเกินไป Sirin ว่าแดงแดง <laughs> อ่ะ Sirin ว่าอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะคะ ออกแดงแดงส้มนิดๆ Sirin ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยเพราะว่าน้ำมันกระเทียมเจียวมันหอมนะมันหอมมากแล้วไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยค่ะมันก็จะไปช่วยทำให้ ของทอดหรือของปิ้งย่างของเราอ่ะมันชุ่มชื่นขึ้นมา แดงประมาณนี้นะคะ เอาน้ำแข็งนะคะมาลองไว้ด้านล่าง ใส่กระบะอันนี้ไว้อีกทีมันจะได้ไม่ไม่ลื่นไปลื่นมา อันนี้ก็เหมือนกันนะจ๊ะ เตรียมตาชั่งไว้ด้วย ฟิล์มไว้แล้ว ไม้หนึ่ง Sirin จะเสียบประมาณ เจ็ดสิบกรัมนะคะ เจ็ดสิบกรัมรวมไม้ แต่ไอตัวหนังเนี่ยมันจะเสียบยากหน่อยนะ ทำให้มันแบนๆหน่อยนะคะ เวลาเราเอาไปย่าง เราเอาไปจี่มันจะได้สุกง่ายๆ ใส่หนังไป <laughs> อืม โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเอาไปหนาบกระทะนะคะที่ตลาดพรุ่งนี้ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นหนังอ่ะ จริงๆ Sirin อยากจะเอาเสียบไม้มากเลย แต่มันเสียบไม่ได้อ่ะ หนังมันเหนียว คราวหน้า Sirin ทำจะเอาหนังออกนะคะ เสียบยากเหลือเกิน ก็จะเอาแต่เนื้อแทนนะคะ โอ้ย เสร็จงานแล้วค่ะ เดี๋ยว Sirin เอาอันนี้ไปเข้าตู้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำข้าวผัดต่อ เสร็จแล้วเรามาเปิดของขวัญจากพี่ขาวกันค่ะ ห้าทุ่มแล้ว เออ นี่จ้า Sirin ได้ของฝากมานะคะ จากพี่ขาว ขอบคุณมากนะคะ พี่ขาว ใครจำพี่ขาวได้บ้างเอ่ย พี่ขาวที่เปิดร้านนะคะ ขายของทอดเหมือนกัน ที่ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ เขาไปเมืองไทยแล้วก็กลับมาแล้ว กลับมาขายของตามปกติแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นของฝากจากเมืองไทย ที่พี่ขาวส่งมาให้นะคะ ดือดึน ดือดึน โอ้ย น้ำพริกค่ะ น้ำพริก น้ำพริกปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นปูนแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นมะขามเปียก น่าจะเป็นมะขามเปียกของทางบ้านพี่เขานะคะ และนี่ และนี่ ป้า อุ้ย สวย ป๊าป๊า Sirin in France นะ สวย ถูกใจมาก ขอบคุณมากค่ะ พี่ขาวทำมาให้ อุ้ยทำมาให้สองอันสวยอ่ะ Sirin in France ขอบคุณมากค่ะ ใส่เลยดิใส่เลย โอ้ย เฮ้ย มันเป็นแบบผูกไขว้ข้างหลัง เนี่ยซิลินชอบมาก ซิลินหาซื้อแบบเนี้ย อันเนี้ยมันผูกไขว้หุยเก๋อะ ทำไมซิลินถึงชอบอันนี้รู้ไหม เพราะว่าทุกวันเนี้ย อุ้ยไหลไหลทุกวันนี้นะคะที่ใช้อยู่มันเป็นแบบคล้องคอ แล้วบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหล็ก แล้วเป็นหรืออาจจะเป็นพลาสติกหนา พอมันคล้องคอเวลาซิลินใส่ตังหรือว่าใส่ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ลังคอซิลินอย่างนี้ เพราะว่าเราใส่นานเนาะ โอ้โห อันนี้ถูกใจมาก ถูกใจที่สุด ใส่เลยจ้า โอ้โห เลิศ โอ้ยอย่างนี้ไม่ปวดคอแล้วเนี่ย งามแต๊แต๊จ้า ไซส์ใหญ่ด้วย มีกระเป๋าด้วยสองข้าง อันนี้ใส่แบงค์ร้อย อันนี้ใส่แบงค์ห้าร้อย <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ขาว อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต อุ้ยงาม งาม ถูกใจ ถูกใจหมดเลยค่ะ มะขามเนี่ยนะ โอ้โห เอาไปจิ้มเกลือดีกว่าไหม <laughs> นี่ เดี๋ยวเอามะขามไปจิ้ม น้ำลายไหล อันเนี้ย อันเนี้ย พี่ขาวบอกว่าน้ำพริกปลาร้า ปลาร้าที่บ้าน เอ่อ พี่ขาวทำเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซิลินกินเลยค่ะพี่ขาว เดี๋ยวหนูจะต้มไข่ ต้มไข่แล้วก็กินกับผักลวกเนาะ โอ้โห คลุกข้าวสวยร้อนๆ น้ำลายไหลเลย ตายละ ห้าทุ่มแล้วเนี่ย ห้าทุ่มสิบนาทีกินข้าวอีกรอบได้เปล่าวะเนี่ย อือหือ ไม่ทันใจ อือหือ โอ้ยน้ำลายไหล เปรี้ยวปาก เหล้าขาวสักจอกไหม อือหือ อือหือ ยาดอง พี่ขาว ส่งมาให้หนูกินกับยาดองเหรอพี่
Dans un commissariat
อื อ
Une personne qui, euh, malheureusement, euh, suite, euh, voilà, enfin, la, la Ligue des droits de l'homme en a parlé, euh,
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาให้โนเอกับเอมม่ากินดู น้ำลายแตกเลยเนี่ยในปาก
Malheureusement, euh, enfin, a mis beaucoup de temps à arriver à l'hôpital et était déjà dans un état très grave. Euh, et donc, enfin, voilà, le, le, le SAMU n'a pas
มาม่าชอบแบบนี้